ก็นะครับ อันนี้เป็นออเดอร์ของทาง Robinhood นะครับ ก็คือนานๆทีนะครับ พี่เซฟจะได้มาขับของ Robinhood นะ พอดีช่วงนี้ ไลน์แมน ไม่มีออเดอร์นะก็เลยมาลองรับของ Robinhood ดู เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ ของ Robinhood นะครับผม ครับขอบคุณครับ ก็จริงๆแล้วนะครับ งานของ Robinhood เนี่ย ค่อนข้างที่จะกดยากนะ แต่ว่าวันนี้นะครับบังเอิญฟุกนะครับ กดได้เฉย เราก็ไม่รู้ว่า เฮ้ยทำไมคนถึงไม่ยอมรับงานนี้นะ ไม่รู้ว่าเขากลัวหรือว่า หรือว่าเราโชคดีก็ไม่รู้ <laughs> ก็เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ร้านนี้ก็เป็นแนวร้านอาหารอีสานนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วน่าจะต้องเปิดตอนเย็นๆแน่เลย ตอนนี้คนไม่มีนะเหมือนเพิ่งเปิดร้านนะครับ ออเดอร์เราก็จะรอไม่นานหรอก คนไม่เยอะนะครับ อันนี้น่าจะไม่ไกลนะ เพราะว่าส่งรายได้อยู่ที่ สามสิบเก้า บาท ร้านสวยนะร้านนี้ ถือว่าสไตล์แบบเขาเรียกอะไรคันทรี่อะในทางระบบของ Robinhood นะครับ ตอนที่เรากดมาถึงร้านเนี่ยมันก็จะโชว์ให้เราเห็นแล้วว่าเนี่ยครับถึงกี่โมงอ่าเพราะว่าของทาง Robinhood จะมีด้วยนะครับว่าถ้ารอสินค้านานเกินกี่นาทีเนี่ยก็จะได้ค่ารอด้วย ซึ่งระยะเวลาในการรอนี่พี่เซฟไม่แน่ใจนะ เพราะว่าไม่ได้ขับนานนะนี่ไม่กล้าบอกว่ากี่นาที แต่ส่วนใหญ่ก็ประมาณสามสิบขึ้นไป สามสิบถึงสี่สิบห้า ประมาณสามสิบนี่แหละ อากาศวันนี้ค่อนข้างร้อนนะครับผม แต่ก็ดีกว่าฝนบอกเลยว่า Rider ไม่ชอบฝนครับ ร้อนยังคุยกันได้ อันนี้ต้องขออภัยนะครับ พอดีเซฟไม่ได้เตรียมที่จะมารับออเดอร์ Robinhood นะ อาจจะไม่ได้เตรียมเสื้อของ Robinhood มาเปลี่ยนนะครับ ซึ่งเอาความถูกต้องแล้วต้องต้องใส่เสื้อของเขานะ อันนี้พี่เซฟแบบฉุกเฉินนะ ลองเปิดดูแล้วบังเอิญได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นเสื้อของอีกค่ายหนึ่งนะครับ อันนี้ต้องขออภัยจริงๆ เดี๋ยวรอบหน้านะครับ เดี๋ยวจะเตรียมเสื้อมาเปลี่ยนแล้วก็รับให้มันถูกต้องนะครับ วันนี้ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงตั้งแต่ต้นคลิปเลย นี่เราได้ของมาแล้วชุบชุดใหญ่จะน่าจะเต็มไป้าวันนี้เราจอดกันใต้ต้นไม้เลยนะ เพราะว่าอากาศร้อน <laughs> โอเคครับ ใส่ไปในกล่องเลย อย่าลืมล็อกกล่องให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวกล่องบิน กล่องบินไม่ว่าอาหารลูกค้าบินเรียบร้อยนะครับผมมาฉันรับสินค้าเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ระบบใหม่ครับผม ถ่ายคู่สินค้าด้วย อืม โอเคนะ ก็คือเดี๋ยวนี้ระบบใหม่ก็คือ ต้องถ่ายคู่กับสินค้านะ แต่ก่อนนี้พี่เซฟจะถ่ายแค่สินค้าโชว์ให้ดูแล้วว่าได้อะไรมาบ้าง ตอนนี้ไม่ได้แล้วตอนนี้ต้องโชว์หน้าหล่อๆของเราด้วยครับผม มา let's go ส่งลูกค้าครับ แถวนี้ก็คือติดกับมอเตอร์เวย์นะครับผม ก็คือเลียบทางด่วน ซึ่งก็จะ เส้นทางถนนหนทางจะไม่เหมือนถนนทั่วไปนะอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนิด ใกล้มากนะครับเนี่ย แค่ข้ามฝั่ง ก็อย่างว่าเนาะ คือ ถ้าลูกค้าไปซื้อเองลูกค้าก็ต้องรอแบบเมื่อกี้ที่เรารอนะครับ แต่ถ้าเราไปซื้อให้ก็ สบายไม่ต้องรอเนาะ ก็ว่ากันไปครับ อุ้ยเลยนิดหน่อยครับผมเบรกทัน โอเคครับ เมื่อกี้เราก็ส่ง อาหารให้กับลูกค้าเรียบร้อยลูกค้าก็น่ารักเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเขามายืนรอเลยนะครับทำให้เราก็ หาไม่ยากนะครับ อันนี้คือถือว่าโหลูกค้าดีเด่นยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะครับทำแบบนี้เลยนะครับนะครับสำหรับ ทาง Robinhood นะพี่เซฟมองว่าก็ยังขับง่ายเหมือนเดิมอีกอย่างหนึ่งคือเขาทำ โลกไร้เงินสดเลยนะครับ เมื่อกี้เราไปรับสินค้าไม่ต้องจ่ายเงินสด เรา ไม่ต้องรับเงินสดจากลูกค้าเลยลูกค้าตัดทางแอปธนาคารบัตรเครดิตอะไรเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ ก็ถือว่าวิ่งง่ายสบาย โอเคครับ ก็คงจบคลิปประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับที่ พี่เซฟมารับงาน Robinhood นะ หลังจากที่ไม่ได้รับมานานมากๆนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆนะครับ สมัครทาง แอปของ Robinhood ไว้นะ อย่าลืม เข้ามารับออเดอร์ กันบ้างนะครับ ถ้าไม่รับเนี่ยเขาตัดระบบนะพี่เซฟจำไม่ได้ว่าหนึ่งเดือนหรือ สามเอ่อหรือสามเดือนนะหนึ่งเดือนหรือสามเดือนนะพี่เซฟจำไม่ค่อยได้นะ แต่ที่แน่ๆก็คือถ้า มีรหัสอยู่นะ วิ่งให้เขาสักงานนึงนะ เราไม่เสียหายอะไรอยู่แล้ว นะครับผม ก็ขอบคุณครับ